คุณภคมน อัครวิกุล ประธานบริหารบริษัท โปร อัครวิกุล จำกัด จัดงานแห่งเกียรติยศเฉลิมฉลองครบรอบ 2 ปี ผงาดสู่ปีที่ 3 ฉลองความสำเร็จและประกาศตำแหน่งเกียรติยศ พร้อมฉลองครบรอบปีแห่งการเติบโตมั่นคงของโปร อัครวิกุล ใน 4 ประเทศได้แก่ ไทย กัมพูชา สปป.ลาว และเวียดนาม พร้อมประกาศ โปร อัครวิกุล Ongoing Sustainable Success ชูความแข็งแกร่งก้าวสู่ปีแห่งการริเริ่มสร้างความยั่งยืนให้กับนักธุรกิจในการนำโปร อัครวิกุล คว้าความสำเร็จสู่ความยั่งยืน ณ โรงแรม แคปปิตอล เจ แอท เขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา
ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ บริษัทโปรอัครวิกุลเกิดขึ้นจากแนวทางของตัวดิฉันเอง ดิฉันชื่อนางสาวภคมน อัครวิกุล ซึ่งเป็นลูกคนเดียว เรามองว่าวันนี้ค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่มีคุณภาพกับความรู้ความสามารถของตัวดิฉันเอง ในการทำการตลาดของการเข้าถึงผู้บริโภค เราก็เลยมองว่าถ้าวันนี้เราเปิดบริษัทโปรอัครวิกุล ซึ่งอยากถ่ายทอดสิ่งที่เป็นมืออาชีพ แล้วสร้างความสำเร็จกับสินค้าที่มีคุณภาพและส่งต่อได้ค่ะ วัตถุประสงค์ในการจัดงานในวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะ คณะผู้นำทุกๆท่าน คณะผู้บริหาร ซึ่งวันนี้คือวันแห่งเกียรติยศ วันแห่งการเชิดชูเกียรติสำหรับนักการตลาดครอบครัวที่เราสร้างความยิ่งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวแคมโบเดีย ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวลาว ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเวียดนาม แล้วก็เป็นครอบครัวอีกหลาย ๆ ประเทศค่ะ การที่เราเข้ามาเป็นครอบครัวโปรอัครวิกุล หรือเข้ามาเป็นตัวแทนจำหน่ายในโปรอัครวิกุลนะคะ ช่องทางในการติดต่อ เพจของเรานะคะ โปรอัครวิกุลไทยแลนด์ YouTube เราก็ search โปรอัครวิกุลโซเชียลมีเดียทุกอย่างในช่องทาง แล้วสามารถ search ได้ในข้อมูลของบริษัทที่พิมพ์คำว่าโปรอัครวิกุล ทุกท่านสามารถเข้ามาได้ 1. สินค้าที่เราจำเป็นต้องใช้ ผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษตร เพื่อสุขภาพและความงาม เราก็เลยอยากให้ทุกท่านเปิดใจยอมรับว่าผลิตภัณฑ์ของไทยที่เป็นนวัตกรรมสามารถสร้างเม็ดเงิน สร้างรายได้และสร้างความมั่นคงให้กับทุกๆท่านได้ค่ะ ก็อยากจะฝากไว้นะคะว่าณวันนี้ค่ะ หาปลาบ่อเดียวไม่สามารถที่จะดูแลครอบครัวได้ครบ เหตุการณ์โควิดจะเป็นสิ่งที่สอนเรา เพราะว่าวันนี้บางท่านค่ะ มีหน้าร้าน แต่เหตุการณ์โควิดเกิดขึ้น กิจการหลาย ๆ ท่านจากเคยเป็นเศรษฐีแล้วจน เพราะเราใช้เงินเก่าทั้งหมด แต่ถ้าวันนี้เราเปิดช่องทางในการทำทั้งออนไลน์ ออฟไลน์ การใช้ connection แล้วสิ่งที่เราต้องใช้อยู่เป็นประจำ สามารถสร้างเม็ดเงิน สร้างรายได้ให้กับทุกคนได้ ไม่ว่าจะเป็นภาคการเกษตร สุขภาพและความงาม ถ้าวันนี้เราช้อปปิ้งแล้วเราได้ cashback คืนกลับ แล้วมีโอกาสได้ช่วยเหลือคนอีก อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยบอกว่าเปิดใจในการที่เราจะทำรายได้อีกหลาย ๆ ช่องทาง เงินหลายกระเป๋าดีกว่ากระเป๋าเดียวแล้วล้วงออกมาแล้วหมดค่ะ